Mind&Nat
จะทำยังไงกันดีน่ะ
ไอ้ว่าไงชายเกิลทำอะไรหรอ
เราจะกลับบ้าน ใครคิดแผนกลับบ้านให้ชายเก้ากับบันนี่ได้บ้างนะชายก็ไม่อยากอยู่ในเขาวงกตแล้วน่ะ เอ๊ะ <laughs> บันนี่รถอะไรของเธอน่ะ
รถไม่มีโครงชายเกิลเฮ้ยให้ตายเถอะมันไปไม่ได้นั่นเนี่ยคันเนี้ยเออฉันก็คิดว่าคันนี้มันน่าจะไปได้นะชายเกิลเราลองดูคันนี้ไหม
<laughs> ลองดูสิคันไหนน่ะบันนี่ ฉันยังไม่เห็นเลย
นี่ว้าวคันนี้รถลอยได้ชายเกิลบันนี่ง่วงจังเลยอ่ะบันนี่หาทางกลับบ้านทั้งคืนเลยรู้ไหมเนี่ย
เออ บันนี่ฉันรู้แล้ว
ไม่รู้แฮะ
เธอลองเอายานพาหนะออกมาดูสิ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ มันต้องมีสักอันที่พาเราทะลุออกไปจากเขาวงกตได้บ้างน่ะ
ชายเกิลใช้คำว่าเราเลยเหรอต้องพาบันนี่ออกไปคนเดียวสิบันนี่ต้องเอาตัวรอดคนเดียวใช่ไหมบันนี่เห็นแก่ตัว
ไม่ได้ฉันก็ต้องไปด้วย
ชายเกิลจะไปด้วยได้ไงเก้าอี้มันนั่งได้คนเดียวนี่ไงบันนี่บอกแล้วบันนี่ไปแล้วจ้าชายเกิลทิ้งชายเกิลไว้นี่แหละว้าว
เออ
เอ๊ะมันก็อยู่ที่เดิมนี้ว้าวว้ายตัวอะไรเนี่ยโอ้ยรอบนี้มัน
ว้าย เอ้ย
Huggy Wuggy นี่ชายเกิล
บันนี่ เมื่อกี้มัน Huggy Wuggy ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวสูงมากเลยนะ
ใช่ชายเกิลเป็นตัวสามมิติด้วยมาจากไหนเนี่ยปกติฉันเห็นแต่ตัวสองมิตินะ
ใช่ เป็นตัวที่เราไม่เคยเจอน่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่ามันโหดมากเหมือนกันเลยนะ ตบทีเดียวตายเลยน่ะ
จริงมันก็มากินเราเลยใช่บันนี่ไม่รอแล้วบันนี่โดดลงในเขาวงกตไปแล้วชายเกิลจะมาก็มานะตามมาเลย
ไปเลยส
ไปดีกว่าบันนี่
ิ
วิ่งเส้นนี้วิ่งเส้นนี้เข้าเส้นนี้
เมื่อกี้มันมีแค่ตัวเดียว ฉันว่านะ มันก็คงหาเรายากอยู่แหละ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเดินอยู่ในเขาวงกตอู้
ใช่ ว้ายชายเกิลไหนเธอบอกว่ามันใช้เวลานานไง
เออ เออเอิม ทำไมมันเจอเราง่ายขนาดนั้นนะบันนี่
นั่นนะสิชายเกิลรีบเกิดมาเร็ว เร็ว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 รีบวิ่งกันรอบนี้เราจะต้องไปให้ถึงช่องว่างของเขาวงกตให้ได้สามสองหนึ่งบันนี่ไปแล้วจ้า
ไปเลยไปเลย
โอ้ยตายแต่เมื่อกี้มันมาไวมากเลยบันนี่ไม่ทันตั้งตัวเลยชายเกิลทันตั้งตัวไหม
ไม่ทันตั้งตัวเลยฉันยังพูดอยู่เลยว่ามันคงหาเราไม่เจอนะแล้วมันก็มาเลยนะ
ให้ตายเถอะชายเกิลเราอย่าคิดในแง่ดีเข้าไว้บ่อยนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งเราคาดหวังว่ามันจะไม่เกิดแต่มันก็เกิดหรือบางทีเราอยากให้มันเกิดมันก็ไม่เกิดการคาดหวังเป็นสิ่งไม่ดีชายเกิลเราจะอมทุกข์กับสิ่งที่เราหวังขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ดั่งใจแล้วมันก็ผิดหวังทำให้เราเสียใจนะเข้าใจไหมใช่ไหมทุกคนมันเสียใจนะใครคิดเหมือนบันนี่กดไลค์เข้ามาหน่อย
มีใครเคยผิดหวังบ้างน่ะ
ใช่บันนี่ผิดหวังมากเลยบางครั้งบันนี่ก็อยากกินไอติมแต่รถไอติมไม่ผ่านหน้าบ้านบันนี่ก็ไม่เข้าใจนะเกิดอะไรขึ้นอย่างไอติมวอลเลยตู้ตู้ตู้เนี่ยมันก็ไม่ผ่านหน้าบ้านบันนี่มาเลยบางครั้งบันนี่พอได้ยินเสียงบันนี่ก็รีบวิ่งออกไปนอกบ้านเลยนะชายก็รู้เปล่าพอออกไปนอกบ้านเท่านั้นแหละรถไอติมหายให้ตายแต่ฝากไปถึงผู้บริหารหน่อย บันนี่อยากจะกินไอติมนะบางครั้งนะแต่คือเขาผ่านหน้าบ้านแล้วรถไอติมหายคืออะไรออกไปเรียกไม่ทันนะบางครั้งก็ขอเลยนะผู้บริหารฝากถึงรถไอติมนะครับไอ้ขับช้าๆลงหน่อยนะบันนี่ไม่เข้าใจเลยบันนี่อดกินไอติมเพราะอย่างนี้แหละ
<laughs> ฉันก็เคยเป็นเหมือนกันบันนี่ได้ยิน
เป็นอะไรชายเกิลนะเธอเป็นโรคอะไรนี่
ฉันไม่ได้เป็นโรคอะไร เคยเป็นแบบว่าเรียกรถไอติมแล้วรถไอติมก็หายไงนั่งอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็รีบวิ่งออกมาเลยก็ไม่เจอนะโอ้แต่ตอนนี้เธอพามาตังตัน
ให้ตายแต่ทางตันชายเกิลเธอเป็น นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเร็วเครียดมากเลยช่วงนี้นี่รู้ป่ะชายเกิลบันนี่ไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างเลยชีวิตบันนี่เนี่ยแบบตกอับย่ำยี อืม
โอ้บันนี่เมื่อกี้ฉันเห็นมันอุ้ยมันมาไวมาก
ว้า ยมันมาจากไหนเนี่ยชายเกิลเราจะถึงอยู่แล้วนั่นเนี่ย
นี่บันนี่ฉันรู้สึกว่ามันมาประชิดตัวเราไวมากเลยน่ะ
ใช่มันไม่ทันตั้งตัวเลยชายเกิลฉันจำเป็นต้องสร้างบ้านเพื่อเป็นหอคอยไว้สังเกตการดูว่ามันจะอยู่แถวไหนชายเกิลอย่าลืมขึ้นมาดูบนบ้านนะให้ตายเถอะฉันว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละฉันมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นชายเกิลเธอเห็นมันบ้างไหม
ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นมันนะอุ้ยบันนี่ฉันเห็นมันแล้ว
ฮะ
มันกำลัง
มันอยู่ไหนชายเกิล
มองอยู่จากหน้าต่างทางนี้ริมกำแพงบันนี่มาที่ฉันเธอจะเห็นมัน
โว้ยชายเกิลจริงด้วย
หน้ามันหลอนมากเลยน่ะ
แต่มันยืนนิ่งมากเลยนะเฮ้ยมันเริ่มเดินแล้วชายเกิลมันเริ่มเดินแล้วแฮะ
จ้องเราตาไม่กระพริบเลยนะ
ใช่ตาขยเอ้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 ยมันทำอะไรน่ะทำอะไรชายเกิลเห็นเปล่ามันทำอะไร
ฉันเห็นมันชักแขนน่ะ ฉันไม่รู้มันทำอะไรเหมือนกันน่ะ
ชักแขนทำอะไรอะ
หรือมันจะมากอดเราเหรอ น่าดูท่ามันสิ บันนี่เห็นไหมเห็นไหม มันทำมือเหมือนจะมากอดอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้มันหยุดอยู่น่ะ ฉันว่ามันอาจจะกำลังงงหรือมันสายตาไม่ค่อยดีว่าเราอยู่ตรงนี้นะบันนี่
จริงด้วยชายเกิลฉันว่ามันน่าจะเราไม่เจอแหละฮ่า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 
อ่าฉันว่าบ้านนี้น่าจะกำบังได้อย่างดีเลยแหละ มันเลยมองไม่เห็นแล้วน่ะ
จริงด้วยแฮะชายเกิลฉันว่าเราน่าจะอยู่ปลอดภัยบนบ้านนี้ได้อีกสักพักแน่เลยเนาะ
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเดินแล้วนี่ชายเกิลเธอเห็นไหม
เริ่มเข้าใกล้มาแล้ว เฮ้ยว้ายมันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ยจริงด้วยชายเกิลมันรู้แล้วนี่มันนี่อยู่บนหลังคาชายเกิล
ทำไงดี เอ้ ย นี่แน่ฉันก็ยิงประจันหน้าว้าย
ว้าว
บ้านพังบ้านพัง
Oh no!
ว้า
ยิงมันโอ้ยโอ้ยไม่รอดแฮะ
ว
เฮ้ยชายเกิลสร้างบ้านตรงนั้นน่าจะไม่รอดแล้วแฮะฉันว่าเราต้องอยู่ในนี้แหละเราหาอะไรมาขังเราไว้ประตูกั้นไว้เลยน่าจะได้อยู่ประตูนี้ เครีบขึ้นไปข้างบนดีกว่า
โอเคบันนี่
เฮ้ย
จากที่ฉันรู้มานะ
บ้านก็เอาไม่อยู่เนาะ
ในเกม Poppy Playtime น่ะ มันจะที่ตามหาเราใช่ไหม แล้วมันก็จะมากอดเรา ถ้ามันตามหาเราได้ เราก็จะโดนมันจับและจัดการ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหนีจากมันให้ได้ไวที่สุดน่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วชายเกิลมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้าย ยิงก่อนเตรียมปืนเตรียมปืน
เฮ้ยทำไงเดียเต็มปืนเต็มปืนเต็ม <coughs> โอ้ย
โอ้ นี่นะ
ไอ้ก็รอ
<laughs> มันตกมันตกมันตกสม้น้ำหน้า
เย มันตกสมน้ำหน้ากันละหัวเจาะเรารีบจัดการให้ได้เลยนี่แน่นี่มันเข้ามาอีกแล้วมันเข้ามาอีกแล้ว
ใช่ฉันว่านะ
มันนี่จะตั้งป้อมปืนตรงนี้
เดี๋ยวมันต้องตกอีกแน่นอนเลย
นี่นะมันได้ยิงไปแล้วหนึ่ง ตกอีกแล้วนี่แน่มาสิวันนี้ไม่ยอมแพ้หรอก
<laughs> ฉันว่าเราต้องจัดการตัวนี้ให้ได้เลยนะ
นี่แน่มันได้ยิงไปแล้ว
นี่แน่นี่แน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 
ว้า วมันกระโด่ดเนี่ย
อ่า
นี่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 ฉันว่าเราจัดการได้แน่เลยรอบนี้ชายก็มาตั้งป้อมปืนกันเพื่อรอมันและยิงพร้อมกันสามสองหนึ่ง
โอเคบันนี่ สอง
นี่แน
นี่แน่โอ
่ อาใช่ ไอเราอยู่ใกล้ประตูมากเกินไปนะ
้ เออเออโอ้โอ้ยโอ้ยแทนที่มันจะตกรอบนี้เราตกแทนน่ะ
จริงด้วย
แผนเมื่อกี้ไม่ได้ผลนะ ฉันว่าเราไม่ควรไปยืนดักมันไว้ตรงนี้แล้วแหละ
นี่บัดดี้กั้นเลยให้ต้องขึ้นมาขึ้นมาก็ขึ้นไม่ได้นี่ปิดประตูตีแมวเลยนะติดประตูตีแมวไปเลยไม่ต้องมา นี่เราก็จะยืนอยู่บนหอคอยนี้อย่างมีความสุขและนี่ปิดข้างล่างด้วยโอเคเท่านี้เราก็สบายแล้วว่าแต่มันมันอยู่ไหน
บันนี่มันเอ้ยยังกับมันแตกตัวได้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
โอ้โอ อุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอะชายเกิลหรือว่ามันมาทั้งโรงงานผลิตตุ๊กตา Huggy Wuggy เนี่ย
แน่เลยนะบันนี่ แต่ว่าอย่างน้อยเธอก็ปิดกั้นตรงนี้ไว้แล้ว มันคงเข้ามาไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ยมัน มันมีตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้เราชายเกิลเราสังต้องสังเกตมันดีๆนี่นี่มันอยู่ข้างล่างนี่ว้าวบันนี่หล่นเออเออเออ
เออ
โอเคอย่างน้อยก็มันก็ยังไม่เห็นบันนี่นะ
เออ เอ้ยบันนี่เธอรีบขึ้นมาก่อนเร็ว เฮ้ยมันยังงงอยู่ เออเออ
ว้าย
เออเดี๋ยวฉันพาเธอขึ้นมาเองเฮ้ย ฉันจะลากเธอขึ้นมา
ชายเกิลเอาเลยดึงดึงเออชายเกิลเร็วเร็ว
โอ้ เอ้ย เอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยชึบขึ้นไปได้แล้วอีกนิดนึงเออเฮ้ยฉันว่านะบันนี่เอ๊ะมันไม่รู้ว่าเราอยู่ในนี้หรือเปล่า
เอาแต่มันมัน ขึ้นไปเร็ว เย้ จริงด้วยชายเกิลตายเถอะเอ้ยมันขึ้นมาได้
เฮ้ยไม่จริงมันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
มันขึ้นมาได้เฮ้ยมันติดมันติดกล่องชายเกิลเตรียมปืนยิงเลย
ใช่ นี่แหละ
นี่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 
เจ้า
ติดกล่องติดกล่องเจ้า
อ่าติดกล่องเข้าไม่ได้
Huggy Wuggy
อันนี้เข้าไม่ได้
นี่เจ้าซื่อเจ้าซื่อ
อันนี้ แน่แน่
โดนซะ
แน่โอ้ยกล่องแตก
ยังไงล่ะ
กล่องแตกกล่องแตก
นี่แต่ก็ระวัง
โอ
ว้า
้
ย เอ่อไม่รอดนะฉันว่าเราน่าจะมีโอกาสไม่กี่ครั้งที่จะจัดการมาด้วยอาวุธอันทรงพลังของบันนี่อีกแล้ว
เฮ้อ บันนี่ฉันมีแผนใหม่
แพ้ใจหรอ
เมื่อกี้เธอพูดถึงนิวเคลียร์ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันยังกระจัดกระจายกันอยู่น่ะ ถ้าเราจะยิงนิวเคลียร์แล้วได้ผลน่ะ เราต้องยิงไปที่จุดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องทำการล่อมันน่ะ
แล้วใครจะเป็นคนรอดฉันก็จะขอถามก่อน
ไม่ต้องไปวิ่งล่อในเขาวงกต แต่ว่าเราจะให้คนใดคนหนึ่งนั่งเก้าอี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนจับโยนไปล่อไง หลังจากนั้นก็
แต่ชายเกิลมันจะขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเรา
เอ้ย
จะยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอรอตรงนี้ให้มันวิ่งตก
ทำไมไม่ตกแล้วน่ะ
ว้าย
ว้า
นั่นน่ะสิมันฉลาดขึ้นชายเกิล
ย โอ
เพราะถ้าเป็นอย่างนี้เรายิงนิวเคลียร์ใส่ทั้งหมดเลยดีไหมบันนี่เกิดแล้วชายเกิลบันนี่เกิดแล้วบันนี่วิ่งหนีอยู่นี่บันนี่ยิงสองตัวนี้ก่อนเลย
้ เฮ้ย
นี่นะ
โอ้ โอ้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 
โว้มันไม่ตายชายเกิล
อย่างนี้ฉันว่าเธอจะต้องยิงหลายลูกมากขึ้นโอ้เดินไปไหนไม่ได้เลยโอ้โอ้
บันนี่ยิงอีกลูกหนึ่งแล้วนี่แน่ ตายหมดยังชายเกิล
ยังเดินยัวเยียกันเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยยังไม่หมด อีกลูกไป นี่แน่
แต่ก็เกิดไม่ได้เลยจ้าบันนี
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
่
นี่แน่
เออเออโอ้โอ้ เออ มันเดินกันสะดวกสบายมากเลยนะ
ไม่จริงชายเกิลบันนี่ยิงไปเป็นสิบลูกแล้วนะ
โอ้นิวเคลียร์สิบลูกก็ยังเอาไม่อยู่นะบันนี่ส่วนตอนเนี้ยชายก็โดนไฟคลอกเกิดไม่ได้จริงๆแล้วแหละบันนี่
<laughs>